Why are we always looking for more?
สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมช่องตัวร้าย Channel อีกแล้วนะครับน้องอยู่กับหน้าค่ายของ จี ทู จี หนึ่งหกแปด Go ครับผมมาจัดกันหน่อยครับผมทุนที่ สามพัน นะผู้ชมนะทุน สามพัน ห้องสวยมากครับผมบอกเลยว่าห้องสวยมาก คือไม่มีเสมอติดเลยตอนนี้ก็แถวหนึ่งมันออกไปแล้ว แถวหนึ่งมันจะเป็นหน้าคู่ อันนี้เราก็รอเสียบแถวสองครับผม ก็น่าจะไปน้ำเงินนะผู้ชมนะเดินหน้าคู่ต่อแล้วกันไปน้ำเงินครับผม สามพัน ครับผม แถวหนึ่งเป็นคู่ แถวสองเป็นคู่อ่ะขอให้มันมากันเถอะเพื่อนอย่าเพิ่งตัดนะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้สถิติมันไม่ค่อยตัดนะผู้ชมนะแถวหนึ่งกับแถวสองอ่ะ ถ้ามันจะตัดแถวสองมันตัดยาวเลยผู้ชม คือแถวแรกเป็นคี่ ถ้าเกิดว่าแถวสองเป็นคู่คือสามสี่ห้าคู่ทั้งหมด แล้วไปตัดกันแถวหกอ่ะ เจอบ่อยมากครับผมช่วงนี้ยังไงน้องหมวย เอาเลขเจ็ดเลขเจ็ดยังไงต่อ เอาเรียบร้อย โดนไปครับผมหนึ่งทีเอาเจ็ดต่อห้าครับผม กินกล่อมมาหนึ่งไม้ครับผม มาหน้าคู่จริงคุณผู้ชมนะ หกพันครับผมเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยผมขอแดงแล้วกันมาไม้นี้คุณผู้ชมนะ ขอแดงแล้วกัน เล่นสองแถวบนคู่ แล้วก็ข้างล่างเป็นขี้ครับผมอ่ะแดงไป หรือว่าจะดูแบบเล็งง่ายๆ ก็คือดูเขาไพ่หลังชมนะไอตัวที่มันสลับกันอ่ะ มันสลับกันก่อนสองครั้งแล้วมันลงหนึ่งครั้ง โหไพ่หมดด้วย ยังไง เอ้าเรียบร้อย โอ้โหแปดเจ็ดเก้าสวยงาม เอาหมื่นพันครับผมแปดเจ็ดเก้าครับผม เอาดีสวยงาม แล้วก็ตอนนี้ โอ้โห เรามันจะเป็นช่วงจังหวะเปลี่ยนห้องนะชมนะ แถวหนึ่งแถวสองเป็นคู่ แถวสามแถวสี่มันก็ต้องเป็นคี่ เพราะว่าแถวสามมันเป็นคี่แล้ว แถวสี่ต้องเป็นคี่ ถ้าเกิดว่าใส่เป็นคี่มันก็ต้องใส่แดงใช่ไหมชมนะ แล้วก็มาตรงกับเขาไพ่หลักด้วยเห็นไหมจุดที่ว่ามันสลับกันสองครั้งแล้วมันลงอ่ะ อันนี้เราสลับมาสองครั้งสามครั้ง เราจะลงครั้งที่สามคือลงต่อให้เป็นแดงผู้ชมนะ อ่า เดี๋ยวรอก่อนแล้วกันนะผม เดี๋ยวรอมันก่อนแล้วกัน แต่ว่าแถวที่ห้าไม่มั่นใจว่ามันจะตามหรือมันจะตัด แต่ที่รู้ๆผู้ชมนะแถวสี่ยังไงก็ต้องเป็นแดงแน่นอน ต้องแดงมาแน่นอน เพราะว่าแถวสามตัวนี้มันเป็นแดงสามน้ำเงินหนึ่งไปแล้ว แถวสี่ต้องมาแดงสามน้ำเงินหนึ่งเหมือนกันครับผม พูดถึงเหยียบกินเลยนะผู้ชมนะเก้าต่อแปด <laughs> ไม่น่าเจ็บใจส่วนมากน้ำเงินเปิดก่อนด้วย น้ำเงินเห็นป๊อกแปดก่อน ป๊อกแปดก็ได้แค่มองเหมือนเดิมครับ เอารอเขาก่อนนะผม รอเขาตัดไพ่ก่อนนะผม อ่า ห้องใสสะอาดนะผมมา แต่แปลกใจมันต้องตัดไพ่ทิ้งก่อนนะผู้ชมนะ ขอสักเปิดเน้นๆพอชมเปิดนี้ เต็มที่เล่นแถวใหม่นะชมนะเล่นไพ่ใหม่ห้องใหม่อะเต็มที่ถ้าจะไหลยาวๆให้มันสุดแถวนี้โอ้โห เปอร์เซ็นต์บวกก็มีครับผมแต่ว่าเปอร์เซ็นต์แพ้มีมากกว่าผู้ชมนะ ขอไปว่าจำมาจากตาโขดแล้วมาเสียบตานี้ผู้ชมนะแม่นๆแค่หนึ่งตาสองตาพอครับผมแต่ว่าผมขอใส่แค่ตาเดียวพอผู้ชมนะขอใส่ตาเดียวพอผม แดงแน่นอนนะผมจัดไปเน้นๆเอา โอ้โหใส่อะไรวะหน้าหนึ่งพันโอ้โหไปครับผมเน้นๆไปหนึ่งหมื่นครับผม ซุปเปอร์หกคุณผู้ชมนะซุปเปอร์หกถ้าเกิดว่าเราชนะหกแต้มมันจะจ่ายเราครึ่งหนึ่งเนี่ยเหตุผลที่ต้องใส่ซุปเปอร์หก ยังไงเอ่ยน้องหมวยโอ้โหแม่งแปด เอาเรียบร้อยโอ้โหปอกเก้าโดนเหมือนเดิมเอาดิเหมือนตาก่อนที่จะขึ้นมาเลยนะผู้ชมนะเหมือนตาที่จะขึ้นมาเลยโอ้ยเอาละผู้ชมนะหนีครับผมสองหมื่นแล้วหนีเลยครับผมนะครับเนาะอ่ะโอเคผมก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในเกมต่อไปดีกว่านะครับเนาะไปกันครับไปสวัสดีครับ